สวัสดีครับ พอดีว่าผมเสียเวลากับมันไปประมาณ อย่างต่ำนะ น่าจะเกิน 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ คือเวลารวมๆกันที่แบบว่าใช้ในการพยายามที่จะลงโปรแกรม Windows บน Linux นะครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้นะ นี่ผมใช้ Play on Linux นะครับ รวมถึงลองใช้ Wine แล้วด้วยนะครับ Wine อย่างเดียวเลย แล้วก็ทำตามที่อินเทอร์เน็ตเขาแนะนำมาตลอดนะครับทำไม่ได้ผมก็ใช้วิธีการลง Linux ใหม่เลยนะครับ มันก็ทำไม่ได้สักทีไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่คิดว่า เอ้ยว่าแม่งไปเห็นอะไรมาในอินเทอร์เน็ตนะ บอกว่ามันใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ถ้ามันไม่ได้ขึ้นมานี่ไม่ตลกเลยนะ เสียเวลามากๆเลย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัว install ของนี่ cTrader นะครับ แล้วก็มี MT4 MT5 แล้วก็ Xstation นะครับ ลองที่ Xstation ก่อนเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นของ Play on Linux นะครับ เนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ทำอะไร อันนี้เป็น error ของอันที่แล้วนะแล้วเดี๋ยวก็ต้องลงใหม่ ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 1 ชั่วโมงในการ set up ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ ก็โคตรเสียเวลา เดี๋ยวผมทำให้ดูหนึ่งรอบแล้วกัน เนี่ยก็จะประมาณนี้ สิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยก็คือการเลื่อน Windows เนี่ยของ Linux นี่มันเล็งยากนะโอเคก็ next next คือเนี่ยทำมาหลายรอบแล้วทำจนแบบ โอ้โห แทบจะจำคำบนหน้าจอได้หมดแล้วเนี่ย ก็ Xstation แล้วกันนะ อันนี้ Xstation เฮ้ย แล้วก็ตรงนี้จะดูยากหน่อยนะ แต่มันเอาผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ มัน use another version of Wine นะครับ Wine นี่เป็นตัวที่สามารถทำให้เราลงโปรแกรม Windows ได้นะครับ แล้วก็มี config Wine อันที่2นะครับ อันที่3 installation some library นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำไงบ้างอ่ะ ก็กด next นี่คือทำตามวิดีโอที่เขาแนะนำกันในอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัว Xstation เนี่ยมันจะเป็น 64 บิต เราก็ใส่ที่ 64 บิต installation นะครับ แล้วกด next นะครับ มันก็จะสร้าง Virtual Drive ขึ้นมา ก็คือเป็น Drive Windows บน Linux นะครับ เมื่อกี้มันขึ้นมาแป๊บหนึ่ง ขอโทษทีไม่ทันครับ แล้วมันก็ให้ browse ไฟล์ที่เราต้องการ install นะครับ แล้วคลิกเข้าไปครับ เลือกไฟล์ครับ เฮ้ย โอเค ได้แล้ว เลือก Xstation 64 บิต ปั๊บ กด next จริงๆอ่ะ เนี่ย มันบอกให้ลง Microsoft Framework นะ .NET Framework ก็ขึ้นมาเป็น error ก็คือตัวเนี้ยใช้ไม่ได้แน่นอนสำหรับ Xstation ไฟล์นะครับ มันจะขึ้น installation fail แต่ว่ามันก็ไม่มีปัญหานะสำหรับ Xstation มันสามารถใช้บนเว็บเบราว์เซอร์ได้ อย่างนี้ พามนะครับ ส่วนตัว cTrader ก็ใช้บนเว็บได้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่า มันไม่สามารถใช้บอทได้ครับ ตัว MetaTrader จริงๆมันก็สามารถใช้ เขาเรียกว่า Web Trader นะ ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นของ Eightcap แล้วก็จะมีของ Exness นะครับ แล้วก็จะเป็น Web Terminal แต่ว่ามันก็มีข้อเสียหลายอย่างนะ อย่างแรกเลยก็คือ การ setup อะไรของเราเนี่ย มันจะไม่ save ไว้ในบนตัวเว็บนะ ดังนั้นเราก็จะใช้ได้แต่แค่ฟังก์ชันพื้นฐาน แล้วจะทำอะไรก็ต้องมา setup ใหม่ ซึ่งมันยากมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ย ผมไม่แนะนำเลย Linux เนี่ยแบบ งี่เง่ามากเลย เวลาเราเทรดไม่ได้แล้วก็เสียเวลานะ ถ้าเราไปนั่ง scalping เนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมง 24 ชั่วโมงวันหนึ่งนี่ <laughs> ก็เหี้ยแม่งได้เป็นแสนก็มีนะ เข้าใจหรือเปล่า แล้วเนี่ยของ Eightcap เนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะแสดงผลไม่ตรงหน้าจอเห็นไหมเอ้ยไม่เต็มไม่ใช่ไม่ตรง ส่วนของ Exness เนี่ยมันจะเป็นเต็มหน้าจอเห็นนะ ลดด้วย <laughs> กวนตีนไหมล่ะ กด F11 ปุ๊บ เป็นเต็มหน้าจอเลยนะ แล้วกด F11 ออก แต่ของ Eightcap เนี่ยไม่เต็มหน้าจอ ทำให้เวลาเรา scalp แม่งยากอะ่ะ เป็นอะไรที่แบบว่า มันกวนใจเหมือนกันนะ ก็สรุปว่าก็ต้องไปเทรดบน Mac นะ ก็ แล้วกูจะทำเครื่อง Linux มาทำไมวะ อะไรประมาณนี้เสียเวลามากเลยนะครับ ส่วน cTrader เนี่ย โทษนะ ไม่ได้ใส่ password โอเค ยังไงดี โอเค เดี๋ยวผมกดให้ดู โอเค ไป ล็อกอิน มันจะไม่สามารถใช้ Automate ได้แล้วแค่อีกอย่างหนึ่ง ถ้าคนที่มี Windows นะครับ ก็ลองลงดูนะครับ ว่าเนี่ยแม่งช้ามากเลยกว่าจะโหลดขึ้นนะ แล้วก็การโหลดกราฟนี่ก็ช้า พูดง่ายๆนะ ถ้ามีนะใช้มือถือหรือว่า iPad เร็วกว่ามากเลย หรือคอมพิวเตอร์ที่เป็นแอปของมันเลยอะเป็น Windows อะ บน Mac ก็ไม่มีนะ ต้องใช้บน Windows อย่างเดียวสำหรับ cTrader เนี่ยตรงนี้ Automate นะ เหมือนกันเนี่ย มันขึ้นเห็นนะ Automate ใช้ไม่ได้ ก็คือ EA ใช้ไม่ได้เลย เช่นเดียวกับ EA Script ของ MetaTrader ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน สรุปว่านะ ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์เนี่ย อย่างก อย่างงกเลยนะ ยอมเสียเงินซื้อ Windows หรือว่าซื้อ Mac ไปเลยดีกว่านะครับสำหรับ Mac ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ เพราะว่า Mac มันจะรันบน Emulator นะ พอรันบน Emulator มันก็จะช้านิดนึง ดังนั้นก็แนะนำให้ซื้อเครื่องที่เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะซื้อได้นะ ไม่งั้นมันก็จะช้าแบบมันหน่วงๆนิดนึงอ่ะ โดยเฉพาะเวลาโหลด นะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอก วันนี้ก็มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ก็ ไม่เอาดีกว่านะครับสำหรับ Linux นะครับ ถ้าจะเอามาเทรดนะครับ แย่มากเลย โอเคครับ สวัสดีครับ